กรณีของน้องๆสุขถือก็เป็นพี่ๆน้องๆกันเนี่ยเขาทำคลิป
ครับผม
สุขชาวบ้านมันก็ถือเป็นการกระตุ้นนะ ท่านรัฐมนตรีก็ไปเรียกผู้รับเหมามาเร่งรัดเลยต่อไปจะให้เกรดจะต้องเสร็จขั้นตอน
ถูกต้องครับ
มันก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านนะไปถอนเถอะเชื่อผม
ผมเห็นด้วยครับ ไม่ผมเรียนคุณสรยุทธไงผมไม่ได้แจ้งความ
ไม่เดี๋ยวตำรวจเขาเกิดไปเอาของคุณสนธิญาไปตรวจสอบคุณสนธิญาไปถอนแล้วก็บอกไม่เอาแล้วไม่ต้องตรวจแล้วไม่
ผมร้อง ได้ครับได้ผมไต่สวนผมร้องให้ไต่สวนเท่านั้นเองแล้วก็ได้คุยกับน้องเขาก็โอเคไม่มีปัญหาคุณสรยุทธ
ได้ไหม ไปดึงหนังสือกลับมาเดี๋ยวเกิดตำรวจเขามีคนมาร้องเขาต้องทำนี่มันจะเป็นเรื่องนะ
ไม่ ผมยินดีคุณสรยุทธที่เหมือนคุณสรยุทธพูดอ่ะแต่ถ้าผมได้คุยกับน้องและเป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยก็จะดำเนินการให้เลยครับเพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องที่น้องเขา TikTok หรืออะไรก็ตามอ่ะนะลงในสื่อสารออนไลน์
อืม
ผมจึงมองว่าบางส่วนมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง และผมกลับเรียนตรงนี้อ่ะครับว่าผมไม่ต้องการให้เขามีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรพวกนั้นหรอกแต่จุดประสงค์อ่ะผมต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับถนนพระราม2และพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย
อืม ครับ อืม อืม
พอมีปัญหาเรื่องอย่างนี้ขึ้นมานี่คนก็ไม่มาคุณสรยุทธแล้วนี่มันใกล้สงกรานต์นะ
ออกกลัว เกรงมีผลกระทบคนไม่ไปมหาชัยว่างั้นเถอะ
มันมีทั้งแม่ค้าที่โทรมาที่ผมก็บอกว่าคนมันน้อยลงตั้งแต่สร้างถนนอะไรพวกนั้นมา
อืม
โดยความเป็นจริงแล้วก็มีข่าวเรื่อง อะไรที่มันล่วงมาทับคนตายอะไรไม่รู้มันวุ่นวายไปหมดมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
คนก็เลยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าลดไปไม่ต่ำกว่า 10-20%
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงมันจะทำให้สถานการณ์มันค่อนข้างจะ
อืม
ย่ำแย่ลงไปเรื่อยผมก็เลยต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์ ในเรื่องของที่บอกว่าไปร้องให้ปอท.เขาไต่สวนดูว่าเรื่องนี้ในกรณีการให้ข้อมูลหรืออะไรก็ตามพวกนั้นอ่ะมันขัดต่อพรบ
อืม อืม อืม
คอมมาตรา 14 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวงเล็บล่าหรือไม่
อืมอืม
แต่ผมก็พร้อมยินดีที่จะ ถอนเรื่องทุกอย่างให้กับทางน้องเข้าไปก็แผน
ประเด็นที่เขานำเสนอก็เหมือนกับว่าถึงขนาดนี้พอสร้างทางด่วนก็ไม่เสร็จ รวมถึงไอ้ข้าวของบางทีสิ่งของวัสดุก็ตกลงมาซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้คนเบื่อสมุทรเบื่อพระรามสองถูกไหมเอาพูดกันตรงๆเนี่ย
ก็ ถูกต้องคุณสรยุทธแต่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าผมอยู่สมุทรสาครมา38 ปีผมใช้ถนนเส้นนี้ทุกวัน
อืม อืม
ทุกวันจริงๆต้องเข้ากรุงเทพวันละเที่ยว2เที่ยวเที่ยว2เที่ยว ผมเห็นว่าในกรณีของอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามพวกนั้นอ่ะมันน้อยมากถ้าเทียบกับการทำงานทั้งหมด5 ช่วงของถนนพวกนั้น
อืม อืม อืม
มันประมาณครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้ง
ครับ
แต่เมื่อเป็นข่าวก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
อืมอืม
แต่ในเรื่องของความปลอดภัยผมก็ถามกลับไปว่ากรณีการสร้างในขณะนี้นั้นเนี่ย
อืม
บริษัทผมไม่ได้เข้าข้างบริษัทไม่ได้เข้าข้างรัฐนะ
อืม
แต่เขาสร้างขนาดนี้คุณสรยุทธเขาจะสร้างได้แค่วันละ 6-7 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
หลังจาก4 ทุ่มเขาจึงสร้างเขาจึงปิดถนน
ครับ
ถ้าคนที่เดินทางมาแถวพระราม2เรามาดูสิครับ 4 ทุ่มเป็นต้นไปเขาจะให้วิ่งแค่ทางคู่ขนาน
อืม
ส่วนทางกลางอ่ะเขาจะสร้าง เพราะฉะนั้นถ้าให้ความเป็นธรรมกับการทำงานตรงนั้นด้วยผมก็เข้าใจว่า
ใช่ครับ อืมอืม
รถก็ต้องวิ่งคนเขาก็เลยไม่ได้ทำงานถ้าเขาทำงานเต็มที่คุณสรยุทธผมว่าภายในปี2
อืม
ปีมันก็เสร็จแล้ว
ครับ
ไม่มีบริษัทไหนไม่อยากทำงานให้เสร็จหรอกคุณสรยุทธแต่ในกรณีที่พระราม2ผมก็ขอความเป็นธรรมให้กับถนนและก็ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้น
อย่างน้อยนะกรณีของน้องๆสุขถือก็เป็นพี่ๆน้องๆกันเนี่ยเขาทำคลิป
ครับผม
สุขชาวบ้านมันก็ถือเป็นการกระตุ้นนะ ท่านรัฐมนตรีก็ไปเรียกผู้รับเหมามาเร่งรัดเลยต่อไปจะให้เกรดจะต้องเสร็จขั้นตอน
ถูกต้องครับ
มันก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านนะ
ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับคุณสรยุทธว่าผมเห็นด้วยว่าน้องๆเขาทำมันมีประโยชน์แต่ในส่วน ของข้อมูลที่พูดไปหรือลงไป
อืม
บางครั้งมันก็เกินเลยไปก็เท่านั้นเองครับผม
เออ
ก็ตรงนั้นเอง
ผม เข้าใจเรื่องแค่นี้มันเป็นการล้อเลียนพีระมิดอะไรยังไงมันก็เพื่อให้มันเกิดอรรถรสมันมีความสนุกสนานประกอบเนี่ยคุณสนธิยา
เข้าใจครับ
ใช่ไหม
เข้าใจครับคุณสรยุทธเข้า
อย่างน้อยน้องเขาทำแล้วมันก่อให้เกิดการกระตุ้นที่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ยปีหน้าคนสนธิยาสบายเลยเนี่ย
ใจ ไม่เข้าใจคุณสรยุทธแต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าข้อมูลที่พี่น้องประชาชนเขาอยู่คือรายการคุณสรยุทธหรือช่อง3หรืออะไรก็ตามอ่ะคนดูครั้งหนึ่งจะเป็น13
อืม
14 ล้าน
อืม
ถ้าสื่อสารข้อมูลไปที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงมันก็มีผลกับทางราชการหรือหน่วยงานหรือประชาชนในพื้นที่
อืม อืม
ผมจึงติติงในประเด็นที่ว่า
อืม
ข้อมูลขอให้ตรงตามความเป็นจริงนั่นแหละครับที่กราบเรียนตรงนั้นคุณสรยุทธ
อืม ทำไมถึงไม่คิดว่าเป็นเพราะถนนมันคนกลัวก็เลยคนน้อยทำไมถึงไปคิดว่าสุขชาวบ้านทำให้คนไปน้อยอ่ะ
คือข้อมูลนะครับข้อมูลที่สื่อลงไปตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดและมันซ้ำเติม
อืม
ให้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่น่าอภิรมย์ยิ่งขึ้นคนที่จะมาซื้อ
อืม
สินค้าก็บอกเอ้ยพอพูดถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามก็บอกว่าเฮ้ยไม่อยากไปรถติดมีปัญหาเดี๋ยว ไอ้ทางด่วน หล่นลงมาใส่อะไรพวกนี้จะพูดกันอย่างนั้นเป็นลำดับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาสร้างภาพให้มันเป็นภาพที่ว่า
อืม อืม
สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ได้มากมายเป็นประจำและเรามาสร้างภาพว่าอาจจะเสียเวลาบ้างแต่คนที่ไม่ต้องการจะรถติดคุณก็ไปถนนเพชรเกษมสิครับ
อืม อืม
เหมือนมันจะอาจจะยาวไปกว่า44กิโลก็ทำให้ท่านเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนมาถนนพระราม2ก็จำเป็นต้องยอมรับว่าในเรื่องของกระบวนการ
อืม
การจัดสร้างถนนพวกนี้ก็จำเป็นต้องทำคุณสรยุทธและเขาก็ไปทำตอนกลางคืนด้วยซ้ำในขณะนี้
ไม่ได้มองในมุมว่าไอ้สุขชาวบ้านเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นให้หน่วยงานรัฐยิ่งไปเร่งรัดให้มันเสร็จเร็วขึ้นเป็นประโยชน์เหรอ
ไม่ ผมยอมรับว่าไปช่วยกระตุ้นและก็สร้างความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนและก็รายการคุณสรยุทธเองก็ให้ความสำคัญตรงนี้ผมเข้าใจตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ที่ผมเรียกร้องก็คือในเรื่องของความถูกต้องใน
อืม
สิ่งที่เสนอลงไปตรงนั้นที่เป็นสาระ
อืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้เท่านั้นนะครับคุณสรยุทธ
อืม เอางี้ผมขอได้ไหมไปขอเรื่องเถอะ
ครับผมก็กราบเรียนเมื่อวานผมก็กราบเรียนกับทางด้านสื่อสารมวลชนกับทางนู้นไปแล้วผมบอกว่าอย่างนี้นะคุณสรยุทธผมก็บอกว่า
อืม
ผมบอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ดำเนินคดีนะแต่ผมร้องให้ไต่สวนและถ้าเมื่อน้องเขาไปศึกษาไปดูข้อมูลอะไรแล้วแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำอย่างนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความเขาหรอกคุณสรยุทธวันนี้ผมไม่ได้แจ้งความผมไปร้องไต่สวน
อืม เออนี่ คือสังคมนี้ถ้าตรงไหนที่คุณสนธิญาเห็นว่าไม่จริงคุณสนธิญาก็บอกเหมือนกับที่บอกกับผมเนี่ยถูกไหม
ผมบอกไปแล้วครับ
เออ
ผมบอกปากสื่อไปแล้วแล้วก็เพราะฉะนั้น
เมื่อวานก็บอกกับสื่อเพราะฉะนั้น
ใน เดี๋ยวผมสนับสนุนน้องเขาทำแบบนี้นะแต่ให้ขอให้เป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ว่ากันแต่ถ้ามันมากไปมันก็ทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
อืม อืม
ก็ได้รับผลกระทบก็เท่านั้นเองแต่ถามว่าผมจำเป็นจะแจ้งความเขาไหมคุณสรยุทธผมถูกดำเนินคดีมา7 คดีนะผมโดนฟ้องมาเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างนี้แหละผมก็ไม่อยากให้ใครมามีปัญหาเหมือนผมต้องขึ้นศาลขึ้นนู้นขึ้นนี้แต่ที่ผมเรียกร้องก็คือว่าเพื่อความเป็นธรรมของคนในพื้นที่ด้วยและอะไรแค่นั้นเองคุณสรยุทธ
เข้าใจ ไม่ คือ เอานะ
ผมพร้อมครับพร้อมที่จะ
มองในมุมประโยชน์คุณอันเนี้ยวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมนำเสนอก็บอกว่ามันมีการขยับขยายอะไรยังไงแล้วก็กระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหา
ดีครับตรงนั้นดีมากดีมากตรงนี้ผมไป
ส่วนไอ้ที่เขาบอกโอ๊ยถนนพิถีพิถันเหลือเกินทำไว้ไม่เสร็จมันก็เป็นการล้อเลียนพีระมิดอะไรต่างๆไปถอนเถอะเชื่อผม
ไม่ผมเรียนคุณสรยุทธไงผมไม่ได้แจ้งความ
ไม่เดี๋ยวตำรวจเขาเกิดไปเอาของคุณสนธิญาไปตรวจสอบคุณสนธิญาไปถอนแล้วก็บอกไม่เอาแล้วไม่ต้องตรวจแล้วไม่
ผมร้อง ผมไม่ ได้ครับได้ผมไต่สวนผมร้องให้ไต่สวนเท่านั้นเองแล้วก็ได้คุยกับน้องเขาก็โอเคไม่มีปัญหาคุณสรยุทธ
ได้ไหม ไปดึงหนังสือกลับมาเดี๋ยวเกิดตำรวจเขาเอ้ยมีคนมาร้องเขาต้องทำนี่มันจะเป็นเรื่องนะ
ไม่ ผมยินดีคุณสรยุทธที่เหมือนคุณสรยุทธพูดอ่ะแต่ถ้าผมได้คุยกับน้องและเป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยก็จะดำเนินการให้เลยครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นคุณสรยุทธ
เออ
กราบเรียนด้วยความเคารพเพราะผมเคารพคุณสรยุทธในรายการช่อง3หรือรายการทุกช่อง
ครับ
และตัวนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับและผมไม่ต้องการให้ใครมามีปัญหาถึงขนาดต้องไปเจ้าที่ตำรวจอะไรพวกนั้นแต่ขอให้เข้าใจในเจตนารมณ์ซึ่งกันและกันว่าผมก็เข้าใจในประเด็นนี้ของผมทางน้องก็ทำอย่างนั้นก็ทำไปก็เท่านั้นเองแต่ให้ลดในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนไปมากๆก็จะส่งผลให้
ครับ อ่า อืม เข้าใจ อ่า นะ อืม
ในพื้นที่ได้รับผลกระทบ
เข้าใจเข้าใจ
เท่านั้นนะคุณสรยุทธไม่มีปัญหาครับยินดีครับคุณสรยุทธ
ฮะ ยินดีนะคือ
ครับผม
เดี๋ยวต้องตำรวจเรียกไปสอบอะไรวุ่นวาย เอาไป
ไม่มี คุณสรยุทธบางเรื่องนะผมแจ้งไปที่ปอทนะ2 ปีนี้ปอทยังไม่ทำเรื่องผมเลย
เอาใครไม่รู้เกิดตำรวจคดีนี้เขาเกิดหยิบมาดูเอาไปผมขอนะไปเอาเรื่องออกมาได้ไหม
ครับ ไม่ยินดีฮะยินดีคุณสรยุทธและที่ผมทำผมแค่ไต่สวนและก็ในเรื่องของกรณีชี้ให้เห็นว่ามีประเด็นไหนบ้างที่เขาจะปรับปรุงและแก้ไข
นะ อ้าว อ้าว
เท่านั้นเองคุณสรยุทธครับผม
อ้าวยังไงมีโอกาสคุยกันขอบคุณมากคุณสนธิญามาเข้าใจจุดประสงค์ตกลงขอแล้วนะไปจัดการนะ
ครับ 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 ครับ